เดี๋ยวเราจะทำการถอด เฟืองไดสตาร์ทตัวนี้ออกนะครับวิธีการถอดเฟืองไดสตาร์ทตัวนี้นะครับเราก็จะต้องถอด กิ๊บล็อกออกก่อนนะครับ กิ๊บล็อกตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราต้องถอดกิ๊บล็อกออกมาก่อนนะครับ ออกมา พอถอดกิ๊บล็อกออกมาแล้วนะครับเราจะ งัดตัวนี้ออกมานะครับ วิธีการงัดนะครับเราจะใช้ ประแจ L นะครับ2ตัวนะครับ2ตัว สอดเข้าไปแล้วก็งัดออกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับ ประแจ L นะครับสอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปสองตัวนะครับ นี่เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็งัด อย่างนี้นะครับ นะครับ งัดคล้ายๆกับใช้ค้อนงัดตะปูนะครับ นะครับ นะครับเพื่อนๆ นะครับ เราก็จะใช้ประแจ L ในการงัดนะครับผม ก็จะออกได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการถอดตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นลูกปืนนะครับลูกปืน มันจะเป็นวงลูกปืนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถอด ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้เพื่อที่เราจะเปลี่ยน สะพานนะครับสะพานกดโซ่นะครับ เราจะเปลี่ยนสะพานกดโซ่ โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนโซ่เราลิ้นนะครับเราต้องผ่าเครื่องนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นี่ซีลตัวนี้มันจะ ไม่เหมือนของ Honda นะครับ Honda นี่มันจะถอดตรงนี้ออกได้เลยนะครับถ้าของเป็นของพวก Honda ที่เป็นคลิกนะครับมันจะถอดตรงนี้ออกได้เลยเปลี่ยนซีลตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้มันจะ เปลี่ยนไม่ได้นะครับเปลี่ยนโซ่เราลิ้นตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องผ่าเครื่องนะครับ อันนี้เราก็จะดึงออกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสะพานกดโซ่ตัวนี้มันสึกมากเลยนะครับ แล้วมันก็แตกเลยด้วยนะครับเพื่อนๆดูสิ นี่นะครับตัวนี้เป็นสะพานกดโซ่นะครับตัวบนนะครับ อันนี้คือแตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับ ตัวล่างนี้ก็หักแล้วนะครับ แล้วก็จะได้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดนะครับผม ส่วนโซ่เราลิ้นเราก็จะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันจะต้องผ่าเครื่องนะครับเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแค่ สะพานกดโซ่ก็พอนะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ